สวัสดีค่ะเด็กๆ หยุดอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหน เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า กำลังระบาดอย่างหนัก เด็กๆหยุดอยู่บ้าน เรามาฟังนิทานกันดีไหมคะ อยากฟังไหมคะ ถ้าอยากฟัง เดี๋ยวไปฟังนิทานกันเลยค่ะ สร้อยคอของสิงโต สิงโตสิงโตเจ้าป่า ได้สร้อยไข่มุกมาหนึ่งเส้น สวยงามมากๆเลย สิงโตสิงโตเจ้าป่า จะออกไปช่วยบรรดาสัตว์ต่างๆ ที่อยู่ในป่า ช่วยกันปลูกผัก เอาไว้กินในฤดูต่างๆ สิงโตเจ้าป่าออกไปทำงานทุกๆวันทุกๆวันไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลย
อยู่มาวันหนึ่ง สิงโตก็ตกใจค่ะ ว่าสร้อยไข่มุกของตนเองหายไปไหน แล้วก็ได้ออกตามหา นี่นี่กระต่ายน้อย เจ้าเจอสร้อยไข่มุกข้าบ้างไหม กระต่ายตอบว่าไม่เห็นจ้า และก็ไปถามสัตว์ตัวอื่นๆที่อยู่ในป่า ก็ไม่มีใครเห็นสร้อยไข่มุกของสิงโตเลย สิงโตเจ้าป่าผู้น่าสงสาร หาสร้อยไม่เจอ ได้แต่นั่งร้องไห้ สร้อยฉันหาย ช่วยฉันหาย ใครก็ได้ช่วยหาที
ทันใดนั้นกระต่ายน้อยก็ตะโกนขึ้นว่า เจอแล้วเจอแล้วสร้อยไข่มุกแสนสวย ก็อยู่บนคอท่านสิงโตไงล่ะ ไม่ได้หายไปไหนเลยนะ เพียงแต่ว่าผมลุงลังยาวเกินไป ก็เลยปิดสร้อยไข่มุก
หลังจากนั้นสิงโตก็ไปร้านตัดผม บอกให้คุณหมีตัดผมให้สั้นๆหน่อย หลังจากนั้นมาสิงโตก็ไม่เคยปล่อยให้ผมยาวรุงรังเลย
กระต่ายน้อยบอกสิงโตว่าตัดผมสั้นแล้ว มองเห็นสร้อยไข่มุกสวยงามมากๆเลย
และสิงโตเจ้าป่าไม่เคยปล่อยให้ผมยาวรุงรังเลย ต้องคอยตัดตลอดเวลา นิทานของ teacher ก็ได้จบลงไปแล้ว สนุกไหมคะ ถ้าสนุกโอกาสหน้าจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ แต่วันนี้มีคำถามเกี่ยวกับนิทานค่ะ ใครที่ผมยาวรุงรังคะ ตอบได้ไหมคะ ติ๊กตอก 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 ใช่แล้วค่ะ สิงโตเจ้าป่านั่นเอง ใครเป็นคนพบสร้อยไข่มุกของสิงโตคะ ติ๊กตอก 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 ใช่แล้วค่ะ กระต่ายน้อยผู้น่ารักนั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดกำลังระบาดอย่างหนักในทุกๆพื้นที่เลย เด็กๆออกจากบ้านทุกครั้ง อย่าลืมสวมใส่แมสและล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย